นี่เรามาถึงแล้วนะคะ ถึงที่สนามไอโมบายเรียบร้อยโอ้ย
ข้าวคนละมองครับ
สนามช้างเรียบร้อยค่ะ เราตอนนี้เรามาลงน้ำกันนะคะพี่น้อง มีรถมาดามคนเดียวเด้อเดี๋ยวลงน้ำวันเขาเขาไปแจกเขาแล้ว นี่บรรยากาศการ ลงน้ำจ้า เปิดได้ปะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้โซเฟอร์มาเปิดให้ นี่คือบรรยากาศ การ บริจาคนะคะนี่คือ พื้นที่ของโรงน้ำ กล่องข้าวก็จะอยู่ อีกทางหนึ่ง เราลงน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไป ไปที่หาทีมงานเรานะคะ ถือให้หน่อย สวัสดีค่ะ มามาดามมาลงน้ำ
เอาอะไรโทรมา ไอ้ลักโทรมาเถอะ
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวให้มาดามลงน้ำก่อนเดี๋ยวทีมงานโทรตามแล้ว นี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศข้างในของผู้ประสบภัย เยอะมาก พี่น้องนี่จะพูดเถ่า เถ่าเด็กหน่อยร้ายมากเลย เยอะมาก เมืองพี่น้องเป็นตั้งไหน ไปลงน้ำ
ได้เลยยังกินนอ
ไปลงน้ำเสร็จแล้วก็ ไปลงน้ำเสร็จแล้วก็เราพอรักก็พาเดินลัดเลาะและมาอะไรก็ไม่รู้
ไม่ ล่าสุดน้องรักว่าจะไปถ่ายคลิปลงน้ำให้ เอฟ ซี ดูเพราะว่า เอฟ ซี บริจาคน้ำมาแต่ว่า
แล้วรถลงน้ำมันก็หนีเราค่ะให้เราเดินมาค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศอันนี้คือบรรยากาศเขาแจกนะคะเขาแจกข้าวกันเด็กๆมารอรับ
กลับมาอีกรอบหนึ่ง
อันนี้คือ
เพื่อความสุขของเราเองนะคะ
คือผู้ประสบภัยมารอรับนะคะ
ไปใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว
อุ้ยดู ไหน ทีมงานเราอยู่ไหน อันนี้คือศูนย์นะมหาวิทยาลัยของราชภัฏค่ะ นี่พี่น้องมีผลไม้พร้อม ได้อะไรกินคะคุณยาย
โอ้ยคนแจกบักงอจ้า
แจกว่า
วันนี้สิมาเอาตำ
นี่พี่น้องตำหมูกับมีได้ ไป
เจ้าเธอหลายคนสิบายกิน
ไปพี่น้องเดี๋ยวมาดามขอตัวเดินไป หาทีมงานก่อนพูนจะเห็นรถทีมงานมาคุณ อันนี้คือผลไม้นะคะ เยอะมากเลย ไปเราจะไปทางไหน
ทางนี้แหละขอเพื่อนแทรกไป
คนสองมือละหลายคัก
ขอทางหน่อยนะ เอาพี่น้องเดี๋ยว มาดามพาไปหาทีมงานก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกรอบเดี๋ยวจะไปต่อให้ดู นี่คือบรรยากาศ
อันนี้
ไม่เคียวอะไร
หมอนผ้าห่ม
อ๋อหมอนผ้าห่มอืม ขอบคุณค่ะนี่ เอฟ ซี ตัวหน่อยพี่น้อง
บ่ทันเห็นรถเห็นแต่รถคนอื่นซั่นเด้
เอาพี่น้องเดี๋ยว มาดามขอตัวไปหาทีมงานก่อนค่ะ